สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับ จากกล่องสัญญาณจานดาวเทียมเก่านะครับ ที่หรือว่าที่ไม่ใช้งานแล้วนะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็แกะตัวฝาออกนะครับ แล้วก็สังเกตมันจะมีบอร์ดอยู่ 2 บอร์ดนะครับ คือบอร์ดสีน้ำตาลแล้วก็บอร์ดสีเขียวครับ ตัวบอร์ดสีเขียวจะเป็นตัวบอร์ดรับสัญญาณนะครับ ส่วนตัวที่เราจะใช้ครับจะเป็นบอร์ดสีน้ำตาลตัวนี้นะครับ ที่เราจะนำมาใช้นะครับ สังเกตตัวแรกนะครับ ดูตัวปลั๊กตัวนี้ครับ มันจะมี ที่ต่อจากบอร์ดสีน้ำตาลตัวนี้ครับ เราถอดออกมานะครับ แต่สังเกตดูก่อนถอดนะครับ สังเกตดูมันจะมี ตัวเลขนะครับ ระบุอยู่ว่า กี่โวลต์นะครับ ก็จะมี บวก 3V GND ก็คือจะเป็นตัว ground นะครับ แล้วก็บวก 15V แล้วก็บวก 23V นะครับ สังเกตดูนะครับ แต่เราจะใช้ตัว GND คือสายกาวแล้วก็ตัวบวก 15V นะครับ ที่เราจะใช้ในการทำตัวชาร์จนะครับ แล้วก็ตัดนะครับ สังเกต ดูดีๆนะครับ ตัดให้ถูกสายด้วยนะครับ ตัว ground จะมี เครื่องหมาย X นะครับ ส่วนตัว 15V ที่เราจะใช้เป็นขั้วบวกก็จะมีเป็นสายสีขาว และสีฟ้าตัวนี้ครับ นั้นเราก็จะทำการบัดกรีนะครับ คือใช้ตัวสายตัวที่มีสัญลักษณ์ X ก็จะเป็นตัวขั้วลบนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ ครับ จากนั้นเราก็ทำการบัดกรีนะครับ แล้วก็ใช้ ท่อหดนะครับ หุ้มให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ เรามาดูไฟ ตัวนี้ครับ เรามาดูไฟชาร์จครับ มันจะขึ้นมาอยู่ที่ 13.4 13.3 นะครับ ก็ ใช้ตัวนี้ทดลองก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำตัวคีบนะครับ แล้วก็จะลองเอาชาร์จแบตเตอรี่ดูนะครับ นี่ครับ ก็เปิดเครื่องปกติครับ ก็ดูนะครับ